สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจเจ้าหญิง Everest ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาดูตัวไทเทเนียมค่ะสี่คูณสี่สีดำจะแต่งอะไรบ้าง ติดตามชมกันเลยค่ะ ด้านหน้าของเราค่ะใส่ชุดแต่ง Y นั่นเองค่ะ ด้านหน้าค่ะเป็นชุดแต่งทั้งหมดเลยค่ะ มาพร้อมกับกระจังหน้าค่ะ F O R D ค่ะ สีดำเงานั่นเองค่ะ มาพร้อมตัวหนังสือ Everest ด้านบนค่ะ คุณลูกค้า โอเค นะตัวนี้ค่ะใช้เป็นแบบ ชุดแต่งนะคะ เป็นแบบ แนบของตัวรถนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับล้อค่ะ ล้อยางของโตโยต้าค่ะ เป็นของ เอ ที ค่ะ ตัวนี้ใส่แล้วได้ประโยชน์ยังไงค่ะ ก็คือหนึ่งนะคะ หน้าสัมผัสใหญ่ขึ้นนะคะ เวลาเราจับถนนนะคะ ขึ้นบนสะพานนะคะ ก็สามารถจับถนนได้มากกว่าคนอื่นนั่นเองค่ะสองนะคะ ตัวนี้จะเงียบกว่าตัว อาร์ ที นั่นเองค่ะสามนะคะ ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ ตัวแม็กตัวนี้ค่ะใช้ของเวกค่ะ แข็งแรงทนทานค่ะ มาพร้อมกับตัวเบรกแมมโบค่ะ สีเขียวมะนาวนั่นเองค่ะ โดดเด่นเหนือใครเลยค่ะสำหรับชุดแต่งของฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะ ตัวนี้ค่ะเราเปลี่ยนโช้คด้วยนะคะทุกคนด้านในค่ะ เราเปลี่ยนโช้คเลยค่ะ ใส่โช้คใหม่นะคะของ Profender นั่นเองค่ะ เพื่อรองรับการใช้งานทุกรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นออฟโรดนะคะ หรือว่าใช้ในทางเรียบนะคะ หรือว่าขับเบาก็สามารถใช้ได้ทุกรูปแบบเลยค่ะ ด้านหลังของเราค่ะ ใส่ชุดแต่งวายเหมือนกันค่ะ คุณลูกค้าดูชุดแต่งวายค่ะ แปลกใหม่ไม่เหมือนใครเลยค่ะสำหรับ Everest คันนี้ค่ะ แล้วก็มีไฟท้ายเป็นแบบ ตัวไฟค่ะส่องสว่างนะคะ ก็มีคำว่า Everest ใครสนใจค่ะ ข้อเสนอสุดพิเศษกับเจ้าหญิง Everest ค่ะ ทัก inbox มาได้เลยค่ะ หรือเบอร์โทรนุ้ยค่ะ ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม ห้า สาม สาม เก้า แปด ค่ะ เพราะนุ้ยคือที่หนึ่งในพระนครค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ